เล่นเกม grow a garden ดีกว่า โอ้โหโอ้ lag lag สำหรับใครนะครับที่ประสบปัญหานะครับเล่นเกมแล้ว lag นะฮะหรือว่ามือถือร้อน ความจำมือถือไม่พอ ขอแนะนำแอปตัวช่วย UgPhone ครับผม UgPhone นะครับเปรียบเสมือนโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับที่อยู่บนระบบคลาวด์นะฮะซึ่งจะทำให้เราสามารถฟาร์มทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ 24 ชั่วโมง หรือใครที่กำลังเจอปัญหาแบบผม เครื่องร้อนเครื่อง lag ก็แก้ได้เหมือนกัน เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนไปนะฮะตัวแอปนะครับเขาสามารถออกเกมแล้วไปเล่นอย่างอื่นก็ได้เพราะเขามีระบบนะฮะทำให้เกมไม่หลุดแน่นอนนะฮะดีขนาดนี้แล้วรออะไรกันล่ะไปโหลดกันเลยนะครับต้อง UgPhone เท่านั้น
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะฮะใน map Grow a Garden นะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับสูตรใหม่ที่จะพาทุกคน หาสถานะนะฮะเอาไปส่งให้กับเจ้า เอาไปปรุงนะเอาไปปรุงตรงกลางนะครับแล้วเอาอาหารเนี่ยไปส่งให้กับหนูนะซึ่งผมได้สูตรใหม่แล้วฮะเรียกได้ว่าปั๊มกันแบบไม่จำกัดนะฮะแบบไม่จำกัดจริงๆนะวิธีอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูกันอันดับแรกนะครับผมนะสิ่งที่ต้องเตรียมเลย ให้ทุกคนนะฮะเตรียม tomato นี่เลยเตรียม tomato ไว้นะครับอาจจะปลูกไว้ประมาณสัก100ต้นถึง200ต้นปลูกไว้นะฮะเยอะๆนะครับและสิ่งต่อมาที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับก็จะเป็นในส่วนของ sprinkle เป็น honey sprinkle นะฮะผมว่าพอผมหยิบ honey sprinkle มาผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าคืออะไรแต่บางคนไม่รู้ไม่เป็นไรไปดูต่อนะฮะ หลังจากมี honey sprinkle แล้วนะครับมันจะมีในส่วนของ ปืนสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับนี่เลยอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของ sprinkle honey ซึ่ง ถ้าคนไม่มีอาจจะต้องไปหาซื้อนะฮะและอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าปืนที่เอาไว้เก็บผลติดสถานะ honey เจ้าเรดาร์นะ นี่นะอันนี้ผมยังไม่ได้ใช้มี100กว่าอันนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าการทำแบบไม่จำกัดเนี่ยมาทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะฮะ ให้ทุกคนนะครับวางสปริงเกิล รอให้ผลมะเขือเทศเนี่ยโตแบบนี้เลยเยอะๆแล้ววางในส่วนของสปริงเกิลลงไป ให้วงมันโดนให้หมดนะครับพยายามกะวงเอา กะวงได้ไหม ผมอยากให้โดนให้หมดอยากวางอันเดียวนะครับไม่อยากวางเยอะวางไปเลยครับปึ๊บ ก็จะเห็นนะครับว่าเจ้า tomato ของเราเนี่ยก็จะติดในส่วนของสถานะ Honey Glaze แล้วต่อมาเราก็ใช้ในส่วนของเจ้าอันนี้เก็บได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้เก็บเนี่ย มันก็จะไม่จำกัดยังไงล่ะเพราะว่าถ้าเก็บไปหายต้นใหม่โตมาถ้าสปริงเกิลหมดก็ไม่ติดผล honey ซึ่ง นี่ครับผมได้เตรียมไว้แล้วครับทุกคน นี่เลยครับผมนะ ถ้าใครจำได้นะครับ เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะฮะ ชื่อว่า นี่เลยนะฮะ เจ้า Axolotl นะฮะ Axolotl ซึ่งเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ Axolotl นะฮะ โอ้โห ใหญ่มาก <laughs> นี่เลยนะฮะ สัตว์เลี้ยง Axolotl ตัวนี้นะครับ ความสามารถของเขานะครับ ก็คือ เขาจะมีโอกาส dupe นะฮะ ผลไม้ที่ติดที่เป็นเกี่ยวกับฤดูร้อน เวลาเราเก็บไปเนี่ย มันก็จะไม่หายจากต้น นี่แหละฮะ คือหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บผลได้ไม่จำกัดนะ ยิ่งผลที่มันแบบ มีระดับความหายากที่มันน้อย ก็จะ มีโอกาส dupe ติดมากขึ้น คล้ายๆกับเจ้าตัวมดอ่ะ ใครไม่มีตัว Axolotl ก็ใช้ตัวมดไป อย่างอันนี้มันมีช่วงที่แบบ เฮ้ย มันทำ rainbow ได้เนาะ ผมก็ <laughs> เอา Axolotl ทำ rainbow อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าการเก็บมันจะไม่จำกัดจริงไหม เดี๋ยวมาดูปืนฮะ อันดับแรกเอาปืนมาก่อน
สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ อ่ะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
อันนี้มันไม่ได้เก็บ honey glaze มันน่าจะเก็บแค่ honey หรอ โอ้โห จบเลยนะฮะ ผมไม่สามารถเก็บทีเดียวได้ ก็น่าจะเก็บได้แค่ผลติด honey เนาะ แสดงว่าปืนนี้ก็ใช้ไม่ได้ฮะ เรียบร้อยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไร ผมเข้าใจผิด งั้นเราลองใช้มือเก็บดู ติดไหม ไม่ติดนะฮะ เห็นไหมฮะว่าเขาจะขึ้น lucky ก็คือคล้ายๆกับเจ้าแมว moon cat เลยที่แบบเก็บแล้วมันจะมีโอกาสติด dupe เห็นไหมฮะ เราก็จะเก็บแบบรัวๆเลย เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ติด โอ้โห lucky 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 นี่แหละฮะ คือหนทางแห่งความแบบ ไม่จำกัด <laughs> ติด lucky แบบไม่จำกัดเลยฮะทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ผมเก็บเยอะมากนะตอนนี้ เก็บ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  lucky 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 ฮะ lucky ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เก็บมาฮะ เก็บมา เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ max แล้วก็จะเห็นนะฮะว่า เจ้ามะเขือเทศผมก็ยังติด honey glaze อยู่เต็มต้นเลย และเราเอา ผลมะเขือเทศมาส่งตรงนี้ได้เลยนะ นี่เอามาส่งแบบนี้ 5 อันนะฮะ ให้มันแบบ 100% ไปเลยนะฮะ ถ้าเราใส่ 5 อันก็จะ 100% พอดี เวลาก็จะประมาณ 6 นาที เราก็รอไปเลยนะครับ และไม่พอเท่านั้นนะฮะ หลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จแล้ว เนื่องด้วยที่ตัวเกมเนี่ยได้ทำระบบตรงนี้มา นะที่แบบทำให้เราสามารถวางสัตว์เลี้ยงไปมาได้ เพราะฉะนั้นนะฮะผมก็ได้เตรียมเจ้านี่ไว้เลยฮะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่มีไม่เป็นไรนะฮะก็คือเจ้ากอริลล่า ซึ่งกอริลล่าเนี่ยความสามารถของเขาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอวางเจ้าอันนี้ก่อน การใช้งานกอริลล่านะครับเราจะต้องวางหม้อตรงนี้ไว้ก่อนเจ้าหม้อตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่วางเจ้าหม้อตัวเนี้ยกอริลล่าก็จะไม่สามารถใช้ความสามารถได้คล้ายๆกับเจ้าลิง คล้ายๆกับเจ้าลิงเลย ผมจะวางไว้ทั้งหมด8หม้อนะฮะเพราะว่าเราใช้ทั้งหมด8ตัว ซึ่ง X slot ตัวใหญ่มันบังมากนี่เลย ผมก็จะวางเจ้าลิงไว้นะครับนี่ สักครู่หนึ่งนะฮะ เอาอันนี้ไม่ใช่เจ้าลิง <laughs> ไม่ใช่เจ้าลิงเจ้าลิงอยู่ไหนเอาแรคคูนออกก่อน แรคคูนออกมา แรคคูนเก็บแรคคูนนะฮะปึ๊บ และเอาเจ้าลิงมากอริลล่า นี่เลยเห็นไหมฮะเราก็จะวางเจ้าลิงเจ้าลิงเขาก็จะไปที่หม้อนะฮะแล้วซึ่งความสามารถของเจ้าลิงก็คือเวลาเราผลิตอาหารตรงกลางเนี่ย คือตัวละครเขาจะสแต็กกันด้วยนะครับมันจะทำให้เราสามารถได้ของก็คือเหมือนได้รับอาหารอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งชิ้นก็คือดูปอาหารอีกหนึ่งชิ้นทำให้เราแบบผลิต1ออก2นี่แหละครับคือหนทางแห่งความรวยแบบที่แท้จริงนะฮะนี่เลย ก็ใครมีตัว X slot หรือว่าลองใช้ตัวเจ้ามดดูก็ได้นะมดใจแอนอะไรพวกนี้เนาะมดสีม่วงยิ่งมีตัวยักษ์ก็ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ในการ dupe สูงเนาะ ซึ่งนี่เลยครับ นี่โอกาส 5% นะฮะซึ่ง8ตัวก็ประมาณ 40-50% นะฮะเพราะว่าผมก็ฟาร์มทิ้งไว้อยู่ <laughs> มี 7% นะฮะ เนี่ยแหละฮะคือหนทางแห่งความรวยเดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกก่อนนะฮะ นี่เจ้ากอริลล่าก็คนคนคนหม้อฮะ มาฮะทุกคนฮะอีก16วินาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าลิงของเราเนี่ย นะเจ้าเชฟลิงเราจะ dupe อาหารได้ดีขนาดไหน <laughs> บอกเลยนะครับว่าใครมีของตามนี้เอาไปใช้มีสามารถผมว่าไม่จำกัดอะผลิตอะกดมาฮะ ติดไหม โอ้เหมือนจะไม่ติดนะได้มาอันเดียวนะฮะอันนี้โอ้โหเซ็งจัง นะก็รอบแรกไม่ติดไม่เป็นไรส่งให้เจ้าหนูไปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรนะฮะ ได้น้ำพุเอาอะไรดีอะ น้ำพุแล้วกันมาครับผมเรียบร้อยนะอาหารมาแล้วดูที่ติดไหม โอ้โหติดปะเนี่ย ติดไหมมันไม่ติดหรอ โอ้โหไม่ติดนะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจ้าลิงเดี๋ยวผมไปดูอีกทีว่ามัน ใช้งานอะไรยังไงนะครับผมก็ลองไปทำกันดูนะครับวิธีนี้นะ เรียกได้ว่าไม่จำกัดแน่นอนครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ